สวัสดีเจ้า ไป วันนี้ของว่าง <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ กินอาหารว่าง ก็คือ ส้มโอ จิ้มน้ำจิ้มนี่เอง น้ำจิ้มแซ่บมากเลยนะเจ้า นี่ทำเองนะ น้ำปลาหวาน เคี่ยวน้ำตาลกับไอ้มะขามเปียกกับไอ้น้ำปลา เคี่ยวเองทำเองนะจ๊ะ <coughs> ใส่พริกป่น ไป ลงไม้ลงมือ เคี่ยวเหนียวตุ้ยๆ เลยล่ะ อากาศร้อนๆ ช่วงโควิดกำลังระบาด <laughs> อยู่บ้าน กินผลไม้ก่อนเนาะ กินแต่ข่าวเครียดๆ อย่าไปเครียดกันเนอะ ทำใจ สุขอยู่ที่ใจเนาะ วันนี้เรือนจำบุรีรัมย์ก็ นักโทษก็ก่อจลาจลกันให้หมด โควิดมันกำลังระบาด เพราะฉะนั้นก็อยู่เป็นสุขหมด เฮาก็ทำใจเนาะ ทำสมาธิให้ดีๆ ของนี้มันอยู่ตี้เวรแต่กรรมของแต่ละคนเนาะ ก็เฮาก็ขอหื้อทุกคนปลอดภัยก็แล้วกั๋นเนาะ ขอหื้อเรื่องร้ายๆ ในประเทศของเฮาผ่านพ้นไปด้วยดีนะเจ้านะ ผ่านไปโดยเร็วๆ เต๊อะ ประเทศไทยเฮามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิ้นคุ้มครองเฮาเนาะ บรรพบุรุษของเฮาเปิ้นก็ดูแล ปกปักลูกหลาน น้ำปลาหวานนี่เคี่ยวไว้ดีค่ะ เคี่ยวไว้วันก่อน เอาน้ำตาลปี๊บกับอันน่ะ น้ำมะขามด้วยนะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม น้ำตาลทรายใส่ด้วย เพราะว่า ความหวานมันจะคนละแบบกันนะ น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บอะ เอามาเคี่ยว ก็ใส่ตู้เย็นละไว้ กิ๋นบ่ได้ก็เอาพริกป่นใส่ เอาใส่ยำก็ได้นะ หรือว่าเฮายำหยัง ร้านยำตี้เปิ้นทำขายอะ มาทำยำขายหมดเลย ทำน้ำนี้ไว้อะ แล้วเปิ้นยำก็เลยตักน้ำใส่ ทำแบบเนี้ยเนาะ แซ่บ ใผตี้เข้ามาแล้วก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับจิมเลยเจ้าเนาะ ใผกดแล้ว ต๋ามแล้วเฮาก็เป๋นเปื้อนกั๋นไปยาวๆ เนาะ ดูแลหื้อกำลังใจ๋กั๋นไปเนาะ ชีวิตต้องสู้ <laughs> เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกๆ คนเลยเนาะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียดกับมันเนาะ มันเกิดเรื่องเครียดๆ แล้วเนี่ย เฮาจะไปเครียดกับมันแหมซ้ำฮ้ายอะ เฮาต้องฮู้จักปล่อยวาง ถ้าเฮาบ่เอามันมาแบกไว้ มันก็บ่หนักเนาะ ส้มโอพันธุ์ทองดีอะเนี่ย อร่อย อร่อย รสชาติกำลังดีเลย มาจิ้มน้ำจิ้มนี่ต้องอร่อยเลย ซื้อมาแต่ว่าไปกา ลูกละ 30 บาท เนื้อมันฉ่ำดี รสชาติเปรี้ยวกำลังดีเลย คือแบบเปรี้ยวนัก จิ้มน้ำจิ้มไป แซ่บพอดีเลย อร่อย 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 น้ำมันฉ่ำมากเลย รู้สึกเป็นบางอย่างมันจะแห้งอะ บาลัม อันนี้อะ ฉ่ำ น้ำจิ้มเข้าไป ใส่เข้าไปในปาก มันแตก ความเปรี้ยวความหวานผสมกัน อร่อย นี่หนึ่งลูกอันเนี่ย จะหมดละ นี่เดี๋ยวถ้าไปเจอ ไปกาด ไปเจออีกก็ซื้อมาอีก อร่อย ติดใจ แซ่บ อุ๊ย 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 อร่อย เกือบจะหมดลูกละ กี่นาทีละ มาพบกั๋นหื้อหายคิดถึงมาแล้วนะเจ้าเนาะ 10 นาทีละ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะเจ้า ตี้เข้ามากดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋นะเจ้าเนาะ หรือน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ตี้ติดตามกั๋น เข้ามาดู เข้ามาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นอย่างเหนียวแน่นตลอดไปนะเจ้าเนาะ ขอหื้อมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอหื้อสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอหื้อผ่านป๊นแคล้วคลาดจากโรคโควิด-19 กั๋นทุกๆ คนนะเจ้า ลงไปไก๋ๆ เลยนะ <laughs> ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า